หมอชลน่าน ชวนวิ่ง ก้าวท้าใจ 10K Thailand Championship 2024 Presented by LG เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2567 ที่ Pearl Bangkok Dome Sale Gallery กรุงเทพ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในการแถลงข่าวการแข่งขันวิ่ง ก้าวท้าใจ 10K Thailand Championship 2024 Presented by LG โดยมีนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย นายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชรไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส นายอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายสุชาติ แจสุรภาพ กรรมการบริหารสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และมิสเตอร์ซองฮัน จอง ประธานกรรมการบริหาร บริษัท LG อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย จำกัด ร่วมแถลงรายละเอียดของกิจกรรม
ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับท่านอธิบดีและทีมงาน ทางกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพโดยท่านผู้จัดการนะครับคุณหมอพงเทพ โดย ทางททท.นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางสมาคมกีฬากรีฑาแห่งชาติ ในพระบรมราชูปถัมภ์และภาคเอกชนนะครับ ทาง LG ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นการแถลงข่าวนะครับเพื่อเปิดตัวโครงการที่เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมออกกำลังกายโดยการวิ่งก้าวท้าใจ 10 กิโลเมตร Championship Thailand 2024 นะครับในวันที่ 16 มิถุนายนเราเริ่มที่กรุงเทพนะครับ ภายใต้เส้นทางวิ่งที่สวยสดงดงามนะครับวิ่งชมเมืองชมพระบรมมหาราชวังนะครับสถานที่สำคัญของบ้านเมืองเราอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับที่ททท.ได้เข้ามามีส่วนร่วม ได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมทางกายนะครับเพื่อที่จะได้เป็นยาวิเศษในการที่จะต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เป็นปัญหาหนักของคนไทยในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เราคาดหวังว่าถ้าพี่น้องเข้ามามีกิจกรรมทางกายมีการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพดี เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะขยายไปใน4ภูมิภาคนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่อยู่ในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2567 ก็ถือว่าครบ6รอบ 72 พรรษา ก็จะมีการขยายกิจกรรมออกไปทุกภูมิภาคและ เรายังจะเชิญชวนนะครับเหนี่ยวนำให้ไปสู่การวิ่ง ต่อต้านเรื่องโรคหลอดเลือดสมองนะครับเดินวิ่งปั่น ต่อต้านโรคสมองนะครับ Anti Stroke Day เนี่ยวันที่ 29 ตุลาคมแต่ไปจัดวันที่ 2 พฤศจิกายน เป้าหมายเรานะครับ เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาวิ่งเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านในการสร้างสุขภาพเนี่ย รัชกาลที่ 10 10 แสนคน เป้าหมายคือ 10 แสนคนขึ้น 1 ล้านคนครับ 1 ล้านคนนั้นคือเป้าหมายที่เราจะ เชิญชวนพี่น้องออกมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อแสดงพลังในการเฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติสำหรับพระองค์ท่านโดยการสร้างสุขภาพอันนี้คือเป็นภาพรวมของงานทั้งหมด